เมื่อมีอุกกาบาตตกลงมาที่โลกไม่ได้มาเปล่าๆแล้วมันพาเอเลี่ยนมาด้วยแถมพวกมันยังวิวัฒนาการเร็วกว่ามนุษย์เป็นล้านเท่าสวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Evolution เรื่องราวของเอเลี่ยนต่างดาวที่ตกลงมาบนพื้นโลกแถมพวกมันยังวิวัฒนาการรวดเร็วกว่ามนุษย์เป็นล้านเท่าถ้าปล่อยไว้ไม่ถึงปีมนุษย์ก็จะสูญพันธุ์แล้วเหล่านักวิทยาศาสตร์จะสามารถปราบมันได้หรือไม่ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาเราก็จะเห็นว่ามีอุกกาบาตกำลังพุ่งฝ่าชั้นบรรยากาศตกลงมาบนโลกเป็นขณะเดียวกันที่ไอ้หนุ่มคนนี้ที่มีชื่อว่าไอ้บักเวนกำลังออกไปซ้อมเพื่อจะไปสมัครเป็นนักดับเพลิงเผาเองดับเองนักเลงพอไอเวนบอกแต่แล้วตอนนั้นเองไอเวนก็สังเกตเห็นว่าบนท้องฟ้ามันมีอะไรกำลังพุ่งมาหากูปรากฏว่าก็เป็นอุกกาบาตก้อนนั้นที่พุ่งตกลงมาบนรถของไอเวนวันต่อมาเราก็จะได้พบกับพระเอกของเราเขามีชื่อว่าเคนเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านชีววิทยาวันนี้นักเรียนในห้องก็ดูเหมือนจะได้ เอ กันหมดติดอยู่แค่อ้วนสองคนนี้ที่มันได้ ซี มันก็ถามว่าอาจารย์ครับทำไมคะแนนผมมาทุเรศจังดรเคนก็บอกมึงเขียนคำตอบมาสองประโยคจะให้กูได้ เอ ได้ยังไงแต่ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวกูพาไปสอบซ่อมต่อมาเราก็จะได้เจอกับไอ้แฮร์รี่เขานั้นเป็นเพื่อนซี้ของเคนและก็เป็นอาจารย์วิทยาศาสตร์อยู่ที่มหาลัยแห่งนี้เหมือนกันหลังจากสอนเสร็จแฮร์รี่ก็พาบักเคนไปที่จุดที่อุกกาบาตตกระหวังว่าจะค้นพบบางอย่างจะได้เอารางวัลโนเบลมาประดับยศไปถึงก็เจอกับตำรวจแล้วก็ไอ้บักเวนที่ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยมัวแต่กู้ซากรถแฮร์รี่กับเคนก็อ้างว่าเขามาจากหน่วยงานรัฐเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มาขอตรวจสอบหินอุกกาบาตตำรวจก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ให้เขาลงไปก็ได้เห็นว่าพวกตำรวจที่มาถึงก่อนนั้นกำลังถ่ายเซลฟี่กันอยู่แหมสนุกกันเลยนะมึงทั้งคู่ก็ไปเจอกับหินอุกกาบาตสีดำตั้งตะงานมันตกลงมาทะลุพื้นลงมาอยู่ในถ้ำใต้ดินพวกเขาก็เริ่มใช้เสียมแงะลงไปในพื้นผิวแล้วก็ได้เห็นว่ามีบางอย่างไหลออกมาเหมือนกับเลือดจากนั้นทั้งคู่ก็เก็บตัวอย่างหินกลับไปที่ห้องแลบแล้วก็เป็นหน้าที่ของเคนที่มีความเชี่ยวชาญเขาก็เอาตัวอย่างน้ำที่ไหลออกมาลงไปส่องกล้องจุลทรรศน์ส่วนแบคแฮร์รี่นั้นขอตัวไปที่โรงยิมเพราะว่านอกจากเป็นอาจารย์แล้วเขายังเป็นโค้ชทีมบอลเลย์บอลแล้วสิ่งที่ด็อกเตอร์เคนเห็นในกล้องจุลทรรศน์ก็ทำให้เขาต้องตกกระจายเมื่อเขาได้เห็นว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สลับซับซ้อนแถมมันยังสามารถขยายพันธุ์ด้วยการแบ่งตัวไม่ต้องงอบะโอบะและอัตราการแบ่งตัวของมันนั้นก็ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเร็วชิบหายเลยเบิงด็อกเตอร์เคนไปคำนวณคอมพิวเตอร์ดูก็พบว่า ดี เอ็น เอ ของมันนั้นซับซ้อนกว่ามนุษย์และความเร็วด้านวิวัฒนาการนั้นก็เร็วกว่ามนุษย์กว่าสิบล้านเท่าเขาก็รีบเอาข่าวนี้วิ่งไปบอกไอ้แฮร์รี่บอกว่าตอนนี้ดูเหมือนเราสองคนจะค้นพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวแฮร์รี่กับเคนก็ดีใจใหญ่เพราะนึกว่าจะได้รางวัลโนเบลและจะทำให้พวกเขานั้นหลุดจากวงจรชีวิตเป็นอาจารย์ห่วยๆอยู่ที่มหาลัยแห่งนี้พอแฮร์รี่ไปถึงห้องก็ส่องกล้องดูและพบว่าพวกเซลล์พวกนั้นมันลดจำนวนลงแต่ตัวที่เหลืออยู่นั้นมีวิวัฒนาการนั่นยิ่งทำให้ดรเคนนั้นตกกระจายเพราะกว่ามนุษย์จะวิวัฒนาการมาเป็นแบบนี้ก็ต้องใช้เวลาถึงสองร้อยล้านปีแต่เจ้าพวกนี้นั้นใช้เวลาไม่กี่นาทีก็สามารถแบ่งแยกเซลล์ใหม่ได้เรียกง่ายๆว่าเอเลี่ยนพวกนี้มันโคตรโหดโคตรโกงโคตรไวละกันกูขี้เกียจอธิบายตัดมาทางด้านไอ้หนุ่มเวนของเราบ้างไม่ได้นอนมาทั้งคืนแต่ก็ต้องหอบร่างไปสอบเป็นนักดับเพลิงแต่ด้วยความอ๋องก็เลยยืนหลับอยู่กลางสนามรู้ตัวอีกทีก็รีบหยิบสายปีนบันไดแต่ก็โดนฟาดลงมาโดนหำตัวเองไม่ต้องบอกก็รู้ว่าสอบตกไปตามระเบียบต้องทนทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่สนามกอล์ฟต่อไป วันต่อมาดรเคนและแฮร์รี่ก็พาเหล่านักศึกษา ไปที่ไซต์อุกกาบาตแล้วก็อ้างว่าจะมาเก็บตัวอย่างเพิ่ม แต่พอพวกเขาเดินเข้าไปในถ้ำตอนนี้ ก็ดูเหมือนว่าพวกมันนั้นจะวิวัฒนาการกลายเป็นเห็ดแถมยังปรับสภาพอากาศให้เหมาะแก่การอยู่อาศัยแต่เหม็นชิบหายเลย ตอนนั้นเองก็มีน้องนักศึกษาคนหนึ่งเธอก็บอกว่าเธอรู้สึกเหยๆเหมือนมีอะไรมาเกาะอยู่ตรงตีน เคนก็ไปปัดปัดควันดูก็พบว่ามันเป็นพยาธิมากกว่าร้อยล้านตัว นี่พวกมึงจะวิวัฒนาการเร็วกันไปถึงไหนเนี่ย เขาก็ใช้ครีมคีบขึ้นมาแต่ปรากฏว่าไม่กี่วินาทีมันก็ตาย เคนก็สรุปว่าพวกมันจะต้องอยู่ในอากาศที่เป็นควันๆที่พวกมันสร้างขึ้น พวกเขาก็เลยจับพวกมันใส่ขวดโหลพร้อมมาด้วยอากาศที่พวกมันชอบ เคนกับแฮร์รี่ก็ตกลงกันว่าเราจะไม่บอกรัฐบาล เราต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของเราเองเราจะได้ได้รางวัลโนเบลมา ทางด้านนายเวนที่สอบเป็นนักดับเพลิงไม่ผ่านก็กลับไปทำงานอยู่ที่ sport club โดนเจ้านายโขกสับกุละหมันหน้ามึงจริงๆ ตอนนั้นเองเขาก็พบว่ามีหนอนตายยั้วเยี้ยอยู่ที่บ่อบำบัดน้ำ เวนก็กะจะเอาคลอรีนไปใส่ในถัง แต่กลับพบว่ามีตัวประหลาดไซส์อึ่งอ่างอยู่ในนั้น ทางด้านแฮร์รี่กับเคนก็ตัดสินใจที่จะกลับไปที่หลุมอุกกาบาตอีกครั้ง แต่พอไปถึงคราวนี้ดูเหมือนเรื่องของเขาจะไม่จะเป็นความลับอีกต่อไปแล้ว เพราะตอนนี้ไซต์ที่อุกกาบาตตกนั้นเต็มไปด้วยกองกำลังทหารและการคุ้มกันอย่างแน่นหนา ตอนแรกทหารก็จะไม่เข้าแต่ดรเคนก็บอกว่า ลองแจ้งหัวหน้ามึงดูว่าดรไอระเคนมาหา ตอนนั้นก็มีทหารคนหนึ่งที่ได้ยินชื่อของเคนแล้วก็เกิดหัวร้อน แล้วก็บอกมึงนี่เองแหละที่ทำให้กูเกิดเรื่อง แฮร์รี่ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและเขาก็ยังงงๆ เมื่อเขาเข้ามาในไซต์ก็ได้เจอกับนายพลวูดแมนที่ดูเหมือนจะสนิทสนมรู้จักดรเคนเป็นอย่างดี และแฮร์รี่ก็ได้รู้ว่าเคนคนนี้นั้นเคยทำงานให้กับเพนตากอน และตอนนั้นเองนายพลก็ได้แนะนำให้ทั้งคู่ได้รู้จักกับดรเอลิสันนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังรับผิดชอบงานนี้อยู่ แต่ดูเหมือนว่าท่านนายพลก็จะสั่งให้เคนกับเพื่อนห้ามยุ่งเกี่ยวกับไซต์อุกกาบาตนี้พร้อมกับบอกว่าเคนนั้นเป็นตัวอันตรายทั้งคู่ก็ไม่ยอมก็เลยไปฟ้องศาลเพื่อจะได้กลับมาวิจัยงานของพวกเขาอีกครั้ง แต่ดูเหมือนที่นั่นเองความลับของเคนก็จะถูกเปิดเผย เมื่อดรเอลิสันได้อ่านประวัติของเขาสมัยที่ทำงานอยู่ในกองทัพดรเคนได้พัฒนาวัคซีนตัวหนึ่งเพื่อต่อต้านกับโรคแอนแทรกแต่ผลข้างเคียงของวัคซีนที่เขาผลิตขึ้นทำให้ทหารมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนต้องล้มป่วยบ้างก็พิการไปหลายคน จนทหารพวกนั้นขนานนามดรเคนว่านักวิทยาศาสตร์ผู้บ้าคลั่งสุดท้ายพวกเขาก็แพ้แล้วก็ถูกศาลสั่งห้ามให้ไปยุ่งกับอุกกาบาตพอทั้งคู่กลับมาถึงที่ห้องแลบก็ได้เห็นว่าของของพวกเขานั้นถูกเอาไปหมดแล้วทั้งตัวอย่างอุกกาบาตและเอเลี่ยนที่เก็บมา แต่ไอ้สองตัวดื้อพวกนี้ก็ยังไม่ยอมแพ้เคนและแฮร์รี่ก็เลยปลอมตัวเป็นทหารแอบเข้าไปในเขตหวงห้ามที่อุกกาบาตตกเดินเข้าไปเนียนๆพวกทหารคนอื่นก็นึกว่ามึงเป็นผู้พันพวกเขาก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ลงไปที่ชั้นใต้ดินแต่ขณะที่ลงลิฟต์ไปไอ้เคนก็ดีใจเต้นอยู่ในลิฟต์โดยไม่รู้เลยว่ามันมีกล้องวงจรปิดสุดท้ายพอทั้งคู่ลงไปถึงที่ชั้นล่างก็ได้เห็นว่าสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศนั้นได้เปลี่ยนไปได้มีเอเลี่ยนหลากหลายสายพันธุ์นั้นเดินกันยุบยับแถมพวกมันยังคอยกินกันเองอยู่เรื่อยไปในขณะที่ทั้งคู่กำลังพยายามจะจับเอเลี่ยนตัวเป็นๆดรเอลิสันก็ได้รู้ว่ามีคนแอบลงไป พวกเขาก็รีบลงไปเพื่อไล่ทั้งสองคนออกแต่ขณะที่ดรเคนกำลังทะเลาะกับเอลิสันดูเหมือนว่าตอนนั้นก็จะมีเอเลี่ยนยุงมหาโหดกระโดดมาเกาะชุดของไอแฮร์รี่แล้วก็ตัดชุดของมันจนขาดสุดท้ายเอเลี่ยนตัวนั้นก็มุดเข้าไปในรูตูดของแฮร์รี่แฮร์รี่ก็ทำหน้าปวดขี้แล้วก็บอกว่าตอนนี้เอเลี่ยนมันเข้าไปในตูดกูแล้วพวกเขาก็เลยต้องหยุดทะเลาะกันแล้วก็นำตัวแฮร์รี่ไปที่ห้องแลบเอเลี่ยนนั้นวิ่งอยู่ในร่างของแฮร์รี่วิ่งลงมาตรงขาไอเคนเพื่อนรักก็บอกตัดขาแม่งเลยแฮร์รี่ก็บอกอย่าตัดตัดแล้วกูจะเอาอะไรไปเตะหมาสุดท้ายพวกเขาก็เลยต้องจับแฮร์รี่นอนคว่ำแล้วก็เอาครีมยัดเข้าไปในรูที่มันนั้นเข้าไปสุดท้ายหมอก็จับเอเลี่ยนออกมาจากรู twelve ของแฮร์รี่ได้ต่อมาที่ sport club ที่ไอเวนนั้นทำงานอยู่เราก็จะเห็นว่าไอหัวหน้าที่ชอบบูลลี่ไอเวนวันนี้เขามีนัดเดทกับสาวกะว่าจะพาเธอไปกินไวน์ชิลๆที่ในสนามกอล์ฟแต่ตอนนั้นเขาก็พลาดทำไวน์หกเลอะมือกะว่าจะเดินไปล้างในบ่อน้ำข้างหลุมกอล์ฟแต่แล้วตอนนั้นก็มีเอเลี่ยนตัวเหมือนหมากระโดดขึ้นมางับขาจะเอาตัวผู้จัดการไปแดกอีเจที่นัดกับผู้จัดการไว้ก็รีบวิ่งกลับไปที่สโมสรแล้วก็ตะโกนบอกว่ามีตัวอะไรไม่รู้มากินผู้จัดการไปไอเวนได้ยินก็สะใจใหญ่สมน้ำหน้ามึงชอบบูลลี่กูส่วนทางด้านดรเคและดรเอลิสันที่กำลังรอให้แฮร์รี่นั้นพักฟื้นรู twelve ทั้งคู่ก็ได้มานั่งคุยกันและดูเหมือนว่าดรเอลิสันก็จะใจดีไม่ส่งไอ้บักเคนนั้นส่งตำรวจแถมทั้งคู่นั้นยังชอบอะไรคล้ายๆกันและดูเหมือนก็จะเกิดการปิ๊งปังกันเกิดขึ้นต่อมาหลังจากที่แฮร์รี่และเคนกลับมาถึงที่มหาลัยก็ได้พบว่าไอ้บักเวนนั้นมารอพบพวกเขาอยู่พร้อมกับซากเอเลี่ยนน้องหมาเขี้ยวยาวที่มันเล่าว่าเอเลี่ยนตัวนี้พยายามจะขึ้นมางับลูกค้าแต่มันก็เกิดหายใจไม่ออกแล้วก็ตายคาหลุมทรายดรเคนจึงรู้ว่ามันไม่ได้ถูกวิวัฒนาการมาเพื่ออยู่บนบกอีกด้านหนึ่งของเมืองก็มีเหล่าสวที่กำลังนัดกันกินข้าวอยู่ที่บ้านแต่ตอนนั้นป้าคนหนึ่งก็เห็นว่ามีหนอนตายอยู่เต็มห้องเก็บของเธอก็ไปเปิดประตูดูและได้เห็นว่ามีเอเลี่ยนหน้าตาประหลาดคลานออกมากระโดดมางับมือของเพื่อนเธอเพื่อนเธอก็เลยรีบวิ่งไปหยิบปืนแต่กูยังไม่ทันจะยิงมึงเลยมึงก็ล้มหงายท้องตายไปซะแล้วต่อมาดรเคนก็ไปดักรอพบดรเอลิสันที่โรงแรมเขานั้นอยากจะเสนอเป็นตัวช่วยแต่ในใจลึกๆก็กูก็อยากได้มึงเป็นเมียแต่ตอนนั้นเอลิสันก็ปฏิเสธต่อมาเคนกับแฮร์รี่ก็ได้พาไอ้บักเวนไปแดกข้าวแต่ที่ร้านนั้นดรเคนก็ได้เจอกับแฟนเก่าที่ตอนนี้ได้ผัวใหม่เป็นตำรวจและพวกเขาก็ได้ยินวิทยุสื่อสารของตำรวจบอกว่าตอนนี้มีเหตุสัตว์ประหลาดเข้าไปทำร้ายคนพวกเขาจึงรีบตามไปที่ที่เกิดเหตุและขอร้องเข้าไปดูซากของเอเลี่ยนขณะที่พวกเขากำลังตื่นเต้นตอนนั้นไอ้เวนก็วิ่งเข้ามาบอกบอกว่ามาดูที่หลังบ้านสิมีเยอะกว่านี้อีกมึงพวกเขาก็รีบวิ่งไปดูแล้วก็พบว่าเอเลี่ยนตัวใหญ่ไซส์มังกรนอนขาดอากาศหายใจตายกว่าหลายร้อยตัวตอนนั้นเองก็ดูเหมือนมีตัวหนึ่งยังไม่ตายสนิทกำลังล่อแร่ออแอและก่อนที่มันจะตายมันก็ได้คายลูกของมันออกมาจากปากและดูเหมือนว่าลูกของมันก็จะวิวัฒนาการให้สามารถหายใจโดยใช้ออกซิเจนได้แววเกิดมาใหม่ๆก็หิวอยากจะหาของแดกกันเลยทีเดียวอีเอเลี่ยนมังกรตัวนั้นก็บินถลาเข้าไปในเมืองเข้าไปในห้างสรรพสินค้าและจับไล่คนแดกเป็นอาหารเช้าทั้งสามคนก็รีบตามไปแล้วก็ไปเอาปืนมาจากร้านขายปืนไล่ยิงเอเลี่ยนมังกรตัวนั้นอยู่ในห้างแต่ดูเหมือนว่ามันจะจับผู้หญิงคนหนึ่งไว้อยู่ในอุ้งมือไม่กล้ายิงเลยเดี๋ยวไปโดนเธอสุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงก็เดือดร้อนถึงไอ้เวนมันก็ไปร้องเพลงกุ๊กกุ๊กกุ๊กให้เอเลี่ยนรำคาญประสาทหู สุดท้ายก็ได้ผลเอเลี่ยนถลามาอย่างงงงวย ไอเวนก็พุ่งไปช่วยผู้หญิงคนนั้นได้ และดรเคนก็เหนี่ยวไกฆ่ามันได้สำเร็จ ข่าวข่าวเอเลี่ยนบุกห้างนี้ก็ไปถึงหูท่านผู้ว่า ท่านก็รีบเดินทางมาที่ไซต์อุกกาบาตแล้วก็ถามดรเอลิสันว่าตอนนี้เหตุการณ์มันร้ายแรงขนาดไหนแล้ว ดรเอลิสันก็ยอมรับตรงๆว่า ถ้าเราไม่สามารถหาวิธีจัดการพวกมันได้ ภายใน สาม วันมันก็จะแดกไปทั้งแกรนด์แคนยอน และไม่ถึง สอง เดือนมันก็จะแดกไปหมดอเมริกา และในไม่ช้าพวกเราก็จะสูญพันธุ์ในขณะที่ดูเหมือนจะหมดหนทาง เคนแฮร์รี่และเวนก็มาถึง พวกเขาก็มาโม้ว่าพวกเขายิงเอเลี่ยนตัวหนึ่งตายที่ห้าง แต่ไอ้นายพลก็ไม่พอใจที่เคนบุกเข้ามาผู้ว่าก็บอกมึงอย่าเพิ่งทะเลาะกันมาหาวิธีฆ่ามันก่อนจะดีกว่า จากนั้นไอ้นายพลก็เสนอว่ามันจะใช้ระเบิดไฟ เผามันให้ราบเหมือนไร่อ้อย แต่ดูเหมือนว่าดรเคนจะไม่เห็นด้วย เพราะนอกจากจะไม่รู้ว่าเอเลี่ยนมันแพ้ไฟแล้วหรือไม่ การเผาก็จะทำให้เกิด PM สองจุดห้า ฉะนั้นใครเผาแล้วกูขอแช่ง แต่แล้วตอนนั้นเองนายทหารคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาตามนายพล แล้วก็บอกมาดูอะไรนี่ดีกล้องวงจรปิดข้างล่างจับภาพได้ ว่าตอนนี้มีเอเลี่ยนตัวหนึ่งวิวัฒนาการจนเหมือนลิงยักษ์ พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะลงไปจัดการไอ้ลิงตัวนั้น แต่แล้วมันก็ผุบขึ้นมาจากหลุมไล่ฆ่าทหารไปหลายคน แต่ขณะที่แฮร์รี่และเคนกำลังจะย่ำแย่ บักเวก็คว้าปืนใครไม่รู้ยิงใส่มันจนมันนั้นตายคาที่ เมื่อเห็นอย่างนี้ผู้ว่าก็ทนไม่ไหว บอกให้นายพลละเผามันให้ราบไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่น นายพลก็ไล่ทุกคนรวมถึงด็อกเตอร์เอลิสันให้ออกไป พวกเขาก็สั่งอพยพคนทั้งเมือง พวกของด็อกเตอร์เคนก็กลับมาที่ห้องแลบ ตอนนั้นด็อกเตอร์เคนก็สังเกตว่าตัวอย่างที่เขาเก็บมานั้นทำไมมันมันขยายพันธุ์ออกมาจากนอกแก้ว ตอนนั้นแฮร์รี่ก็เลยลองโยนไม้ขีดไฟลงไปในถาด และปรากฏว่ามันก็ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว พวกเขาจึงได้รู้ว่าเอเลี่ยนพวกนี้มันมีปฏิกิริยากับไฟ ถ้าปล่อยให้นายพลทิ้งระเบิดนาปาล์มมีหวังเมืองทั้งเมืองนั้นต้องหายไปแน่ ต่อมาขณะที่พวกเขากำลังช่วยกันหาวิธีที่จะจัดการพวกเอเลี่ยน ไอ้นักเรียนอ้วนสองคนที่สอบตกก็ไปซื้อเบียร์มาให้อาจารย์แดก ตอนนั้นดรเคนก็เห็นที่หลังเสื้อของเอลิสันที่เป็นตารางธาตุพร้อมกับสันนิษฐานว่าถ้าไฟทำให้มันเติบโตแล้วล่ะก็สารที่อยู่ขั้วตรงข้ามนั้นก็จะทำให้มันตาย ดรเคนก็สงสัยว่าเขาต้องใช้สารซีลีเนียม แต่ดรเคนคำนวณแล้วก็ต้องใช้ถึง ห้าร้อย แกลลอน พวกเขาก็ไม่รู้จะไปหามาจากที่ไหน แต่แล้วตอนนั้นพี่อ้วนทั้งสองคนก็บอกว่าไม่เห็นจะยากเลยในแชมพู Head and Shoulder ก็มี ดรเคนก็ชมทั้งสองคนว่าเยี่ยมมากเดี๋ยวกูจะแก้เกรดมึงเป็น A สุดท้ายพวกเขาก็ไปช่วยกันเหมา Head and Shoulder มาทั้งเมือง แล้วก็เอามันไปใส่ในรถดับเพลิง จากนั้นพวกเขาก็แอบขับไปที่ไซต์ที่อุกกาบาตตก ในขณะที่พวกทหารกำลังจะดำเนินการทิ้งระเบิด สุดท้ายกูยังไม่ทันจะฉีดแชมพูเลยตอนนั้นทหารก็ระเบิดซะแล้ว และผลก็เป็นไปอย่างที่คาด เอเลี่ยนมีปฏิกิริยากับไฟทำให้พวกมันนั้นร่างกายขยายใหญ่โต พวกของดรเคนก็รีบขับรถหนีออกมา ในขณะที่เอเลี่ยนตัวขยายใหญ่เป็นไซส์ ไอ ดี โฟร์ ไปเรียบร้อย พวกทหารผู้โชคร้ายที่อยู่ใกล้ๆก็ถูกแดกเป็น breakfast แต่แน่นอนว่าดรเคนและพรรคพวกไม่ปล่อยมันไว้แน่ พวกเขาไม่กลัวอันตรายขับสวนเข้าไปใต้ท้องของเอเลี่ยน จนไปพบกับสิ่งที่คล้ายกับรูตูดของมัน แฮร์รี่ก็อาสาที่จะยัดตูดมันเป็นการเอาคืน สุดท้ายพวกเขาก็ใช้สายดับเพลิงยัดเข้าไปในรูทเวล แฮร์รี่ก็เกือบจะโดนตูดมันดูดเข้าไป โชคดีที่สุดท้ายเคนก็ช่วยเขาไว้ได้ สุดท้ายพวกเขาก็เปิดก๊อกให้แชมพูนั้นไหลเข้าไปในร่างกายของมัน จากนั้นพวกเขาก็รีบขับรถดับเพลิงหนีออกมา และเจ้าเอเลี่ยนก็มีปฏิกิริยา ร่างกายของมันพุพองเป็นหนองสุดท้ายก็แตกระเบิดซากของมันก็กระเด็นไปทั้งเมือง แต่เหล่าผู้กล้าก็ได้รับความดีความชอบ ผู้กล้าก็ชื่นชมทุกคน พร้อมกับแต่งตั้งให้เอเวนนั้นเป็นนักดับเพลิง ส่วนทางด้านเอลิสันกับเคน ก็อาศัยจังหวะชุลมุนแอบไปกินตับกับบนรถดับเพลิง สุดท้ายพวกเขาก็รอดพ้นจากเหตุการณ์เอเลี่ยนบุกโลกมาได้ และเคนแฮร์รี่และบักเวนก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ Head and Shoulder ไปโดยปริยายณเดชน์ไม่ได้เกิด และหนังเรื่อง Evolution ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเก่าเรื่องนี้จำได้ว่าดูตอนเด็กๆนะสนุกชิบเป๋งเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Evolution ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันหนึ่ง ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหนึ่ง คะแนน สุดท้ายนี้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นค่า Head and Shoulder ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตอโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ